สวัสดีครับแม่ย่าพารวยครับ ฮานอยพิเศษครับ ประจำวันศุกร์ที่ 10 มื้อนี้ก็มันๆลำๆรวยๆกันครับ กดไลค์กดติดตามช่องแม่ย่าพารวยครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆของแม่ย่า เอามาเบิ่งกันครับมื้อนี้
53
ฮานอยพิเศษวันศุกร์ที่ 10 กดไลค์กดติดตามครับ แม่ย่า
76 13
กดไลค์กดติดตามครับช่องแม่ย่าพารวย มันมาน
เขาก็ยังเอาใจใส่อยู่เนาะ บ่เฮ็ดแต่ทำมาทำโอ้ยบักผากแม่สัก สี่
เสียงในฟิล์มเด้อครับเด้อ อย่าไปฟังเด้อ
เสียงในฟิล์ม แม่ไม่มีคือ23เอ้ยลืม นี่จะเอาข้าว
เลขเสริมครับมาใหม่
ไม่ใช่เสริมลืม
อ๋อเลขลืม
เลขลืม นี่23นี่ ให้ไปเลย
หกตัวครับมันมา
ห่วยหกบ่นี่
หกแล้ว
อ้าว
อ้าวฮานอยพิเศษครับสามแถวเกณฑ์ หกตัวชี้เป่าครับมาเบิ่งครับ แถวแรกครับมี53 23ครับหลีอยู่หันเดอร์23 69ครับสามตัว อ้าวแถวสองครับมีตัวเดียวเอ้ยมีสองตัวครับมี76กับ74แถวสามครับมีตัวเดียวครับมี13เลขวิ่งครับ มีเก้ากับ7ครับ อ้าวโชคมาเด้อร่ำรวยกัน กดไลค์กดติดตามแม่ย่าพารวยครับ คลิปนี้สวัสดีครับ